เตลสายเตลสายหลอคออะไรกับนีจ้าเขีวหินเจ้าเขวหินเจ้าเขีว no หินหอกคออะไรับนี้พ no ีระมิวปนพีรามิวปนหลอคออะไรกับเนี้ยน้าดูอกเขวเอ็ดอกคออไกอกเขวอนี่เขวเอ็ดอกคออะไรันนนคต่างห ไกษ์ลกขาวได้กันเมีเนาะดาวฤก์โลกขาวได้ันเมียนรคูโมริโอนาะลกขาวได้ัเมียโมริโอนาะลกขาวได้เมียนคูยีปายกสายางรลขาได้กันมเนาสายางยีปลขาวได้เนูปีจูตรามิดปีจูตรามิดคิมปะรยา ปรายานารคอภาสกุสวานอภาสกวุวนะเนาะสวาน,นารักคอไนะเรคูจารอคอมตูจารอคอมรกคอไรันนะตูคอมรกคออะไรนรครวะตัวรอรกเขนรักคนะไก,ก,ก,กันนะเนาะตัวขนครูนนะต่างัาากโจารอกรียงต่างักโกรียงรากคอไรันนะ နောက်တစ်ခု cloud ကြတော့ blue လာပြတော့ခေါ်ပါနဲ့နော် cloud blue လာပြတော့ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ sautean ကိုကြတော့ pan တော့ခေါ်ပါနဲ့နော် sautean ကို pan နောက်တစ်ခု locking တရင်တုံးဟော locking စေးတွေပါနေဆိုတဲ့အချိန်တုံးလမ်းအကောင်ကို locking လို့ခေါ်တယ်နောက်တစ်ခု tan chun ကိုကြတော့ dabu red dabu red ตาลโชขอออกสวัสดีครับเนาะรอ,อ,อบที่2เวออูไกลโหไข่โคมเวออูไกลโหไข่โคมขอออกสวัสดีครับรอบต่อไปประเจกวินกวาโหประเจอขอจออกสวัสดีเนาะรอบต่อไปครับเดี๋ยวเราส่องหูมาเวตออโถกหมกกอซ่าขอออกสวัสดีเนาะส่องหูออโถกหมกกอซ่ารอบต่อไปเราโกยจาราโชวันสุราเรารัากานกอเนาะกันมาไปนี่ ထောင်းထားတဲ့ဟာပို့နောက်ပြီးတော့ဆိတ်ဆထောင်းဆံရောင်ပြန်အင်းကြီးဆိတ်ဆထောင်းဆံရောင်ပြန်အင်းကြီးပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုရဲ့အိတ်ကိုထုံမือရဲ့အိတ်ထုံမือရဲ့အိတ်ကျွန်တော်ချင်းမိတ်ဆွေတွေအတွက်ကျွန်တော်ဆောက်လို့ရေနဲ့ပတ်တတ်တာကို мян ဝေးပေးတာပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะမိမိတို့အတွက်အကျိုးရှိမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ရေပိုကလေးကို light anchel လုပ်ပြီးတော့ကြပါအောင်ဒီတက်ကောင်းတဲ့ပို့တွေတင်ပြီးတော့အောင်မယ်နောက်တစ်ခုมาတွေးကြမယ်ဗျာ